ค่ะวันนี้ก็จะเป็นเคสส่วนตัวนะคะ ก็คือเป็น EXO นะคะ
อืม
ก็พอดีว่าจริงๆแล้วตัวหลักที่เอทานประจำนะคะ จะเป็นตัวอูมิเนาะเพราะว่าเอเป็นคนที่ป่วยง่ายนะ แล้วก็ มันดีขึ้นนะ อันนี้เคยแชร์ไปแล้ว แต่ว่า ช่วงนี้ค่ะ เอกำลังลองชุดนี้นะคะ ก็คือชุดนี้ค
EXO อืม
ู่ ตุนางหงันของเรานะคะ ก็คือ EXO Green เป็นชุดดีท็อกค่ะ เพราะว่า เอ๋เนี่ยมีปัญหาเรื่องสิวที่หลัง แต่ว่าตอนนี้เพิ่งเริ่มทานมาได้ยังไม่ครบอาทิตย์ก็เลยยังไม่วัดผลตรงนั้น
อืม
แต่ว่า
อืม
ความที่ EXO ค่ะ คือตัวเอ๋เองเนี่ย ถ้าไม่มีใครรู้ก็จะ ไม่รู้ว่าเอ๋เนี่ยมีปัญหาหนึ่งคือเป็นคนหลับยากนะคะเป็นคน
อืม
นอนดึกไง แล้ววันไหนถ้าเกิดว่าจำเป็นต้องนอนเร็วอะค่ะ
ค่ะ
มันจะนอนไม่หลับเลยเคยไหมคะ ที่แบบว่าเรากลิ้งบนเตียงอะกลิ้งไปกลิ้งมาแบบกลิ้งเป็นชั่วโมงอะกลิ้งไปกลิ้งมาลุกนี้ลุกไปทำงานดีกว่าไม่เห็นได้นอนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เคยค่ะ
แต่ว่าตั้งแต่กิน EXO ค่ะ ก็คือว่าหลับง่ายขึ้นมาก แล้วก็หลับลึกหลับยาวทั้งคืน
อืม
แล้วตื่นมาคือแบบสดชื่นนะคะ
อืม
ก็จากที่เขาล่ำลือกันว่ากิน EXO แล้วหลับลึกหลับสนิทนะคะ ก็เราไม่ได้กินมานานเนาะพอเรากินแต่อูมิ พอตอนนี้เรากลับมากิน EXO มันก็ยังให้ผลได้ดีมากเลยในเรื่องของหลับลึกหลับสนิท แล้วก็ ช่วงเนี้ยตั้งแต่ทานนะคะ ก็รู้สึกว่าแต่งหน้าอะไรก็ง่ายนะ อันนี้คือไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์นะคะ
อืม
ปกติจะติดฟิลเตอร์มากนะคะ อันนี้ไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์
โอ้
แล้วก็ตอนนี้จุดที่นั่งอยู่เนี่ยไม่มีไฟวงๆด้วยนะ
หน้าสด
ไม่มันก็ไม่สดมากนะคะ แต่ว่าก็แต่งหน้ามาตั้งแต่เช้าแล้วอะ เนาะก็
อืม
โอเคนะคะ ก็
ค่ะ
เชื่อมั่นนะคะ ให้ผลในเรื่องของบำรุงผิวพรรณกับหลับลึกหลับสนิทเนี่ย EXO เอาอยู่แน่นอนค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.